สวัสดีค่ะ รอบรู้เรื่องโรคกับสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 12 จังหวัดสงขลา ในวันนี้นะคะจะนำเสนอในเรื่องของ แนวทางการช่วยเหลือและวิธีการปฐมพยาบาลเด็กจมน้ำให้ปลอดภัยค่ะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าการจมน้ำเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เด็กไทยอายุต่ำกว่า 15 ปี เสียชีวิตเป็นอันดับต้นๆของประเทศ และสถานที่ที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยๆมักจะเป็นแหล่งน้ำตามธรรมชาติเช่นแม่น้ำลำคลองร่องน้ำน้ำตกหรือทะเลค่ะ หากพบเห็นเด็กจมน้ำสิ่งสำคัญที่สุดก็คือไม่ควรกระโดดลงไปช่วยเพราะอาจจมน้ำพร้อมกันได้ ให้ใช้แนวทางตามมาตรการในเรื่องของตะโกน โยนยื่นนะคะ โดยที่ตะโกน ให้ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ร้องตะโกนให้เสียงดังเช่นช่วยด้วยช่วยด้วยมีคนตกน้ำ โยนโยนอุปกรณ์ที่ลอยน้ำได้ให้คนตกน้ำจับ เช่นพวกแกลลอนถังพลาสติกหรือห่วงชูชีพ ยื่น ยื่นอุปกรณ์ให้คนตกน้ำจับเช่นพวกไม้เชือกเสื้อกางเกงผ้าขาวม้าเข็มขัดหรือวัสดุที่มีความยาวแล้วรีบสาวไม้หรือวัสดุต่างๆเหล่านั้นดึงคนจมน้ำให้เข้าฝั่งให้เร็วที่สุดค่ะ หลักการปฐมพยาบาลเมื่อช่วยเด็กขึ้นจากน้ำ สิ่งแรกก็คือรีบโทรสายด่วน 1669 หรือหน่วยพยาบาลใกล้เคียงให้เร็วที่สุด ที่ 2 จับเด็กให้นอนบนพื้นราบแห้งและแข็ง ตรวจดูว่าเด็กรู้สึกตัวหรือไม่พร้อมเรียกเสียงเด็กดังๆ กรณีที่เด็กรู้สึกตัวให้รีบเช็ดตัวให้แห้งและห่มผ้าเพื่อให้ร่างกายอบอุ่นแล้วนำส่งโรงพยาบาลทันทีค่ะ กรณีที่เด็กไม่รู้สึกตัวไม่หายใจให้ทำการนวดหัวใจทันทีนะคะ วิธีการกดนวดหัวใจที่ถูกต้องก็คือให้เข้าทางด้านข้างของเด็กใช้สันมือของเราวางที่กึ่งกลางหน้าอกของเด็กทอดแขนเหยียดตรงกดลงไปให้ลึก1 ใน 3ของตัวเด็กด้วยความเร็ว100 ครั้งต่อนาทีทำทั้งหมด30 ครั้งหลังจากกดนวดหัวใจไปแล้ว30 ครั้งให้ทำการเป่าปากเด็ก2 ครั้ง วิธีการเป่าปากเด็กที่ถูกต้องนั้นต้องเชยคางเด็กขึ้นเล็กน้อยเพื่อเปิดทางเดินหายใจของเด็กให้โล่งเอามือข้างหนึ่งบีบจมูกแล้วเอาปากของเราประกบปากของเด็กและทำการเป่าปาก2 ครั้ง สังเกตดูว่าหน้าอกของเด็กมีการยกขึ้นหรือไม่ หลังจากเป่าปาก2 ครั้งให้ทำการกดนวดหัวใจเหมือนครั้งแรกจนครบ30 ครั้งทำเช่นนี้สลับไปเรื่อยๆจนกว่ารถโรงพยาบาลจะมาถึง ถ้าเด็กรู้สึกตัวขึ้นมาให้รีบจับเด็กนอนตะแคงถอดเสื้อผ้าเปียกออกให้หมดเช็ดตัวให้แห้งอย่าเพิ่งให้เด็กทานอะไรไปก่อนเพราะเด็กอาจสำลักได้ค่ะ ข้อห้ามที่สำคัญอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ช่วยเหลือเด็กจมน้ำ ห้ามจับเด็กอุ้มพาดบ่า ห้ามกดท้อง ห้ามจับเด็กห้อยหัว หรือพาเด็กกระโดดเพื่อกระทุ้งน้ำออกมานะคะ สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 12 จังหวัดสงขลา ขอเป็นส่วนหนึ่งในการรณรงค์ป้องกันเด็กจมน้ำ ซึ่งในปีนี้กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข ได้กำหนดแนวคิดในการรณรงค์ไว้ว่า New Normal New Landmark Down No More วิถีใหม่ พื้นที่เล่นใหม่ ไม่เสี่ยงจมน้ำ เพื่อกระตุ้นให้เด็กผู้ปกครองและชุมชน ตระหนักถึงปัญหาการจมน้ำ โดยเป็นการหาพื้นที่เล่น หรือแลนด์มาร์คแห่งใหม่ให้แก่เด็ก เช่น การหากิจกรรมให้เด็กทำ หรือชุมชนจัดพื้นที่ให้เด็กมีสนามเด็กเล่น แทนการไปเล่นน้ำบริเวณแหล่งน้ำเสี่ยง เพื่อป้องกันการจมน้ำและลดการสูญเสียชีวิตของเด็กไทย ขอบคุณค่ะ